สวัสดีครับอาจารย์สุรเดชเล็กแจ้งครับเป็นไงบ้างครับเราคุยในเรื่องของตราสารเราเปิดบัญชีตราสารเราเปรียบตราสารที่ห้ากับที่เก้าท่านก็จะเห็นแล้วว่าตราสารอะไรบ้างที่ต้องติดใครเป็นผู้มีหน้าที่เสียอากรสแตมป์แล้วเวลาติดทั้งสูตรทั้งหมดสูตรคิดอย่างไรอย่างเช่นเช่าเนาะมีการเช่า ค่าอาคารตกพันละบาทแบบนี้นะต่อสัญญาเงินกู้ตกสองหมื่นละเออสองพันละบาทแล้วไม่เกินหมื่นหนึ่งส่วนถ้าเป็นตราสารตัวสัญญาใช้เงินฉบับละสามบาทสามตัววิธีการคิดท่านไปดูในตัว บัญชีอากรสแตมป์ท่านก็จะเห็นภาพว่าวิธีคิดเป็นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูสไลด์เราต่อครับ สไลด์ต่อมานะครับ ถ้าเราพูดถึงอากรสแตมป์เราก็บอกกันแล้วว่าอากรสแตมป์นะ Stamp Duty หรือ เอส ดี เนี่ย เป็นอากรสแตมป์ตามประมวลรัษกรประเภทหนึ่งครับซึ่งจะจัดเก็บจากการทำตราสารยี่สิบแปด ตราสารที่เราคุยกันเนาะหรือยี่สิบแปดลักษณะซึ่งกำหนดไว้ในบัญชีอัตราอากรสแตมป์ที่เราเปิดดูกันในก่อนหน้าคลิปที่ผ่านมา เพราะนั้นคำว่าตราสารตามประมวลรัษกรเนี่ยหมายถึง เอกสารที่ต้องเสียอากรสแตมป์เอกสารที่ต้องเสียอากรสแตมป์ ตามที่กำหนดไว้ ใน บัญชี อัตราอากรสแตมป์ตามบัญชีอัตรา อากรสแตมป์ ที่เราเปิดนะนั้นตราสารเนี่ยเอ่อมันก็จะมีหลายราคานะครับเอออาไม่ใช่ตราสารอากรสแตมป์นะครับจะมีจำหน่ายเนี่ยมันมีหลายอัตราตามภาพที่เห็นอยู่ครับมันมีอากรสแตมป์หนึ่งบาท อากรสแตมป์ห้าบาท อากรสแตมป์ยี่สิบบาท รูปที่เห็นเนี่ยเป็นอากรสแตมป์ที่เห็นในอดีตถูกไหมเป็นอากรสแตมป์ในอดีตอ๋อปรับแล้วสิเนาะรูปที่เห็นอยู่ท่านจะเห็นว่าตรงที่ด้านล่างเนี่ยตรงเลขหนึ่งเห็นไหมตรงกลางระหว่างคำว่าเลขหนึ่งกับบาทเลขห้ากับบาทเลขยี่สิบกับบาทท่านจะเห็นว่ามันเป็น คิว อาร์ code แล้ว เดิมตรงนี้อาจจะเป็นรูปดอกไม้พระจันทร์อะไรก็แล้วแต่ไปเนาะมันเป็นสัญลักษณ์ของ ของเขาที่เขารู้ว่ามันคืออะไรของเจ้าหน้าที่ที่ออกมานะครับเขาก็จะทราบว่ามันคืออะไร แต่ ในมุมของบางคนดูแล้วไม่รู้เรื่องไงบางทีสรรพากรดูก็ไม่เข้าใจมันคืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมีการดีไซน์ออกแบบใหม่ว่าตรงนี้ให้เป็น คิว อาร์ code ดีกว่า พอ คิว อาร์ code ปั๊บเนี่ยเราเอามือถือไปส่องรู้เลยครับว่าอากรสแตมป์เนี่ยผลิตเมื่อวันที่เท่าไหร่ จะรู้ทันทีว่าผลิตเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับเพราะว่าปัจจุบันเนาะอากรสแตมป์มี คิว อาร์ code เป็นอากรสแตมป์แล้วเนี่ยมันจะระบุปีที่ออกเลย ว่า วันที่เท่านี้ เนาะผลิตเมื่อวันนี้ผลิตเมื่อวันนี้ นั้นเราลองมานั่งคิดกันนะครับ ว่าอากรสแตมป์พอเขาเปลี่ยนจากระบบเดิม ระบบดอกไม้มาเป็น คิว อาร์ code นะบางทีแค่นี้มันก็เป็นอะไรที่เครียด ใครที่ไม่มองตรงนี้ ก็จะแย่หน่อย แต่ถ้าใครทำที่ถูกต้องก็ไม่ต้องกังวลครับแต่บางคนเขาติดอากรสแตมป์ตามหลังไง ในภาคปฏิบัติบางทีมีหลายท่านนะครับในชีวิตจริงอ่ะ ทำสัญญากันตั้งนานแล้วเคยติดอากรสแตมป์ไหมไม่เคยแต่วันหนึ่งที่ต้องพบเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร วันหนึ่งครับ เราต้องไปพบเจ้าหน้าที่สรรพากรเราเขาขอสัญญาจากเรา เขาขอตราสารจากเรา แล้วตราสารนั้นต้องติดอากรสแตมป์ เราวันที่ไปพบ เราก็จะเอาอากรสแตมป์ติดใหม่ติดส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 ดบางคนลืมติดบางคนยังไม่ได้ติดไง บางคนไม่เข้าใจก็เพิ่งติด พอไปติดปั๊บไม่ได้ติดตามกติกาที่เขาบอกว่าต้องติดภายในวันที่เท่าไหร่นะแต่ติดวันที่ก่อนไปพบเจ้าหน้าที่สรรพากรนั่นแหละ พอติดก่อนไปพบเจ้าหน้าที่สรรพากร ลืมดูไงว่าเป็นอากรสแตมป์แบบเก่าหรือแบบใหม่ เราบอกแล้วว่าอดีตอ่ะมันเป็นรูปดอกไม้หลอกอะไรก็ไม่รู้เราไม่รู้ว่ามันผลิตวันไหนหรอกสรรพากรก็ไม่รู้หรอกบางคน แต่พอ พี คิว อาร์ code แค่เอามือถือไปส่องเนาะก็จะรู้แล้วว่า ผลิตวันไหน ตอนเนี้ยถ้าอากรสแตมป์อ่ะมันเพิ่งผลิตปัจจุบันที่ท่านเพิ่งซื้อแต่สัญญาท่านอ่ะเกิดก่อนหน้ามาปีหนึ่ง หรือเกิดก่อนหน้ามาหกเดือน มันเลยเวลานะมันสามารถกำหนดเวลาได้นะว่าตั้งแต่วันนั้นอ่ะหกเดือนเพิ่งจะติดเหรอ ท่านทำไมไม่ติดภายในเวลาเห็นไหมครับอันนี้สิ่งแค่เปลี่ยนเป็น คิว อาร์ code เพราะเป็นเป็น คิว อาร์ code เนี่ยเลยจะเตือนท่านที่ติดย้อนหลังหรือเพิ่งติดเมื่อไปพบสรรพากร พึงระวังเยอะๆว่า อากรสแตมป์ที่ท่านนำมาติดเนี่ย มันเป็นอากรสแตมป์ปัจจุบัน หรือหลังจากวันที่ทำสัญญานานเกินกว่าระยะเวลาที่กฎหมายสั่งให้ท่านต้องติดหรือเปล่า พึงระวังเยอะๆไม่งั้นท่านอาจจะเกิดปัญหาได้ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ <laughs> อากรสแตมป์สมัยใหม่ที่สมัยใหม่ที่มี คิว อาร์ code นะครับมันก็มีคนถามต่อไปว่าอาจารย์ถ้าเราไม่ใช้อากรสแตมป์ที่เป็นติด คิว อาร์ code เนี่ยหรือเราก็อยากจะใช้แหละแต่เผอิญในลิ้นชักในตู้ที่เราเก็บเอกสารได้เก็บได้เก็บอากรสแตมป์ไว้เนี่ยอากรสแตมป์ที่เราเก็บไว้เนี่ยมันเยอะไงเรายังมีอากรรุ่นเก่าที่ไม่มี คิว อาร์ code อ่ะมีเป็นล้านๆเลยเพราะเราซื้อทีละเป็นล้านเพราะเราคิดว่าเราต้องใช้อากรสแตมป์ตลอดเราก็เลยซื้อเก็บไว้เกือบล้านหนึ่ง ถามว่าวันนี้ เรายังใช้อากรสแตมป์แบบเดิมแบบเก่าเนี่ยที่ไม่เป็น คิว อาร์ code ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า กำลังจะบอกท่านว่าอากรสแตมป์เนี่ยมันเปรียบเสมือนเงินสด มันไม่เหมือนดวงตาไปรษณีย์นะ แต่อากรสแตมป์ตรงนี้เปรียบเสมือนเงินสด เหมือนท่านมีเงินสดอยู่ ท่านก็สามารถจะเอามาติดได้นะ มันไม่มีวันหมดอายุ ท่านยังติดได้ ตรงนั้นก็อาจจะทำให้ท่านเออเจ้าหน้าที่สรรพากรไม่ค่อยทราบกันเลยว่ามันวันไหนกันแน่ แบบนี้เป็นต้นนะอันดวงตาอากรสแตมป์ของเก่าใช้ได้ ของใหม่ก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทิ้งของเก่านะ บางคนเอาไปขายรีบไปขายบอกว่ามันใช้ไม่ได้แล้ว บางคนฟังมาแล้วว่ามันใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ยืนยันว่ามันยังใช้ได้อยู่นะ ตรงอากรสแตมป์สำหรับท่านที่มีอากรเก่าเอาไปติดครับ เพราะนั้นต้องดูไว้นิดนึงครับ ยกเว้นมันขาด <laughs> ไปหมดแล้วอย่างนั้นนะ อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ มาพูดให้ฟังต่อครับ อากรสแตมป์เนี่ยเราเขาเรียกว่าวิธีการเสีย วิธีการเสียอากรสแตมป์วิธีการเสียอากรสแตมป์นะครับสำหรับตราสารต่างๆที่เราพูดเมื่อกี้เราเรียกว่าปิดสแตมป์บริบูรณ์ ปิดสแตมป์บริบูรณ์ถามว่าไอ้ตอนที่เราปิดสแตมป์บริบูรณ์เนี่ยมันทำอย่างไรบ้าง มันมีสแตมป์ปิดทับสแตมป์ดุลสแตมป์ตัวเงินหรือ e e stamp duty e stamp duty ถูกไหมตอนนี้เดี๋ยวค่อยไปเรื่อยๆเนาะมันจะมีอสสี่อสสี่ขอสเก้าอะไรแบบนั้นแต่เดี๋ยวเราค่อยๆขยับไป ผมจะบอกท่านว่าตรงกลางสีเขียวเนี่ยปัจจุบันไม่เห็นแล้วอะยังไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ไหมนะแต่คิดว่าไม่ค่อยเห็นละขออนุญาตข้ามเลยนะไม่พูดถึงก็จะให้ท่านพูดถึงความน่าจะเป็นหรือคนที่ใช้กันนะมันก็จะเป็นสแตมที่เป็นดวงดวงอ่ะก็คือสแตมปิดทับเป็นดวงดวงเนาะหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทเอ้ยหนึ่งบาทห้าบาทยี่สิบบาทเนี่ยเป็นดวงดวงแบบเนี้ยเวลาไปติดอากรสแตมก็ใช้ดวงดวงแบบเนี้ยไปติดแล้วก็ขีดค่านะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าปิดสแตมบริบูรณ์นะครับเขาต้องขีดเพราะอะไรครับเพื่อไม่ให้นำมาใช้อีกนะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับท่านอ่านตรงด้านล่างสามบรรทัดเนาะที่ให้ไว้เพิ่มเติมนะครับเรื่องของการขีดค่าอากรให้มันหมายถึงการกระทำเพื่อไม่ให้ใช้สแตมป์ได้อีกนะครับอารมณ์นี้เขาเรียกว่าปิดสแตมป์บริบูรณ์นะครับแต่ส่วนในตัวสี <coughs> สีส้มนะครับขวาสุดการเสียอากรสแตมป์เป็นตัวเงินเป็นราคาไม่น้อยกว่าอากรสแตมป์ที่ติดตามกฎหมายกำหนดก็คือเป็นอีกทางหนึ่งที่เราสามารถติดอากรสแตมป์ได้ว่างั้นเถอะ <coughs> หลังจากที่เราเคลียร์ตรงในตัววิธีการติดอากรสแตมป์แล้วเนี่ย จริงๆตอนนี้เสียวิธีการเสียอากรสแตมป์อ่ะ <coughs> มันจะมีกฎหมายใหม่มาด้วยว่า ตราตราสารของท่านน่ะมีมูลค่า หนึ่งล้านบาทขึ้นไป แต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะครับไม่สามารถติดแบบปิดทับได้แล้วนะไม่สามารถซื้อเป็นดวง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 อ่ะมาติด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 นะอย่างเงี้ยไม่ได้ละเพราะตราสารท่านเกินล้านหนึ่งละ ตราสารที่มันมีมูลค่าหนึ่งล้านเนี่ยติดแบบปิดทับไม่ได้ละก็ต้องไปติดแบบเป็นตัวเงินเท่านั้น เราก็ต้องเข้าไปในระบบเว็บไซต์เนาะหรือพูดง่ายๆไอ้ที่ปิดตัวเงินเนี่ยเราก็ไปที่กรมสรรพากร พอไปกรมสรรพากรปั๊บเนี่ยกรมสรรพากรเขาก็จะออกกระดาษมาให้ท่านใช่ไหมฉบับเดียวท่านเคยเห็นไหมไอ้ใบใหญ่ๆอ่ะ ไม่ใช่ใหญ่มากนะเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ ของกระดาษ เอ สี่ ได้ไหมฮะ อ่ะไม่เป็นไรหรอกก็ท่านลองไปดูนะมันก็จะเป็นกระดาษที่ออกมาจากสรรพากรซึ่งสรรพากรเขาจะเขียนตัวเงินมาให้ครับ เขาจะเขียนเป็นตัวเงินมาให้ เช่น เขามองว่าสัญญาเช่าของท่านใช่ไหม อ่ามันต้องติดอากร สมมติมันเกินล้านเนาะสองล้านละกันสองพันสองล้านละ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 พันละบาทนะสองล้านนะพันละบาทเพราะฉะนั้นท่านต้องติดสองพันบาทท่านก็ไปสรรพากรแล้วก็ติดสองพันบาทที่สรรพากรก็จะเขียนเป็นตัวเงินสองพันบาทมาให้ท่านอารมณ์แบบนี้นะครับนี่คือเป็นวิธีการเสียอากรสแตมป์แบบปิดทับกับแบบตัวเงินส่วนปิดดุลขออนุญาตไม่พูดถึง เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้ารายละเอียดน่าจะชัดขึ้นกว่านี้ค่อยๆขยับมาทีละนิดทีละนิดในเรื่องของอากรสแตมป์คลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับ